เด็กๆที่เป็นลูกหลานที่กำลังเจริญเติบโต อาจจะไม่รู้จักคำว่า Physical Education หรือ พี อี Physical Literacy หรือ พี แอล แต่จะเป็น Physical Activity หรือ พี เอ และ Active Movement Active Learning แทน อย่างที่เห็นในปัจจุบัน ทั้งนี้จากการที่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของกระทรวงและกรมศึกษาไปสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ส่งผลให้บทบาทในการดูแลเด็ก ในกระทรวงสาธารณการหายไป อีกทั้งในปีดังกล่าว ยูเนสโก ได้มอบหมายให้ไทยจัดประชุมรณรงค์ให้สอนพละศึกษาและกีฬาในโรงเรียน มติที่ประชุมกระทรวงสาธารณการและสพท ไม่ได้มีการดำเนินงาน ซึ่งทุกท่านทราบรายละเอียดดี ผมติดตามเรื่องนี้และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้สร้างนวัตกรรมกีฬาบอลโต๊ะกลมที่ใช้การเล่นด้วยมือทั้งสอง ซึ่งเป็นการเน้นในเรื่องการใช้สมองทั้งสองซีก และเน้นไปที่การพัฒนาเด็กไทยไม่ได้มุ่งเน้นเป็นกีฬานานาชาติในทันที ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณจากสภาวิจัยแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากการถอดบทเรียนวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่พบว่ากิจกรรมพละศึกษาฝึกวันละ สามสิบ นาทีนาน สาม เดือน จะไปเพิ่มเนื้อสมองสีเทาบริเวณ prefrontal cortex หรือหน้าผาก ที่ทำหน้าที่ Executive Function หรือ อี เอฟ ปัจจุบันในระดับสาขาปฐมวัยทุกแห่งทำเรื่อง อี เอฟ โดยอ้างอิงกับ Active Learning ไม่ใช่พละศึกษา ผมจึงได้ไปทำ Testimonial สองแห่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่โรงเรียนบ้านเหมืองแพร่ อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย โดยใช้กิจกรรม Motor Learning และ Motor Educability เด็กนักเรียนป ห้า มีผลการสอบ โอเน็ต สูงขึ้นทุกคนได้นำเสนอผลงานทาง International Conference ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และแห่งที่สองก็คือโรงเรียนวัดดอนประดู่ อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นักเรียนทุกคนทำกิจกรรมหลังเคารพธงชาติทุกวัน ในการประเมินผลผู้เรียนหรือ เอ็น ที ของนักเรียนป สาม ปรากฏว่ามีผลการเรียนสูงกว่าระดับประเทศสองวิชา คือคณิตศาสตร์และภาษาไทย ข้อสำคัญคือไม่มีการติวหรือมีการช่วยเหลือจากครูผู้สอนแต่อย่างใด แต่เมื่อดูเฉพาะผล สังคมจะไม่ทราบเลยว่าโรงเรียนนี้ประสบความสำเร็จอย่างไร ไม่ทราบว่าเราใช้กิจกรรมอะไรกับนักเรียน และขณะเดียวกันนั้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศจีนได้ประกาศหลักสูตรใหม่ ให้มีการเรียนการสอนพละศึกษาทุกวันทั่วประเทศ เพื่อเป็นการพิสูจน์อย่างเป็นรูปธรรม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จึงจะทำวิจัยกับนักศึกษามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานี คณะศึกษาศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่ง ซึ่งจะมีการสรุปงานวิจัยในอีกห้าเดือนข้างหน้า เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่า กิจกรรมพละศึกษาด้านทักษะกลไกซ้ายขวา หรือ Ambidextrous Motor Skill Program สามารถทำให้นักศึกษามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกวิชาสูงขึ้นได้จริงหรือไม่ ซึ่งเป็นเรื่องของ Multiple Intelligence หรือสติปัญญาทั้งแปดด้าน ถ้าใช่ นิสิตนักศึกษาคณะพละศึกษาทุกมหาวิทยาลัย ควรจะได้พิจารณาในการที่จะนำไปพัฒนาตัวเอง ก่อนเพื่อออกไปสอนนักเรียนเมื่อสำเร็จการศึกษา ที่จะต้องใช้กิจกรรมรักษาทักษะกลไกซ้ายขวา เสริมกับทุกกิจกรรมที่สอนให้เก่งทั้งด้านกีฬาและวิชาการด้วย เพื่อให้บรรลุคำกล่าวที่ว่าพละศึกษาเป็นการศึกษาตลอดชีวิต คือเด็กต้องพัฒนาสมองและสร้าง อี เอฟ ผู้ใหญ่เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และผู้สูงวัยชะลอการเสื่อมของสมรรถภาพทางกาย และป้องกันอาการสมองเสื่อม จึงมาขอให้ทุกท่านสนับสนุนคือ หลังเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ท่านอาจจะถูกเชิญเป็นคณะที่ปรึกษาของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาหรือกระทรวงศึกษาธิการ ขอให้ท่านได้โปรดนำเสนอแนวทางในการทำกิจกรรมพละศึกษาที่เป็นด้าน motor skill ซ้ายขวา หรือจะสอดแทรกกับการฝึกแม่ไม้มวยไทยที่กำลังจะมีการนำไปใช้ในการฝึกหลังเคารพธงชาติ แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือเด็กต้องทำกิจกรรมทุกวันวันละ สามสิบ นาที หรือโดยการเปลี่ยน mindset ของสังคมไทย เนื่องจากไม่สามารถแก้ไขในระบบการศึกษาได้ ด้วยการจัดประชุมเสวนาในหัวข้อที่เกิด Impact มากๆ เช่น พ่อแม่พัฒนาสมองลูกด้วยกิจกรรมรักษาได้อย่างไร หรือพละศึกษาส่งเสริมวิชาการได้อย่างไร เป็นต้น จากการที่ประเทศจีนเรียนพละศึกษาทุกวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีก สิบ ปี กระทรวงอาจจะส่งคนไปศึกษาดูงาน แต่ถ้าได้รับการสนับสนุนจากทุกท่าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศไทยอาจจะได้ใช้กิจกรรมพละศึกษาที่เป็นการพัฒนาทุนมนุษย์ที่มี สาม อาร์ แปด ซี ส่งผลให้ทุกโรงเรียนต้องหันมาใช้บทบาทของครูรักษา ซึ่งเคยเกิดขึ้นแล้วในสหรัฐอเมริกาเมื่อ ยี่สิบห้า ปี กราบขอบคุณและขอขอบคุณทุกท่านครับ